สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 607 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ 300 บาท ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ ด้านหลังเขียนปีพ.ศ. 15นะคะ อายุ 70 ปี นี่ น่าจะเป็นหน้าหนุ่มนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ที่ระลึกอายุครบ8รอบ ปีพ.ศ. 2518นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังจะมีฝัง เป็นผ้าจีวรนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ด้านหลังจะเป็นเหมือนถุงนะถุงเงินถุงทองแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นพระคุณแผนนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังจะมีรอยฝังเหมือนตะปูนะคะ เดี๋ยวน้องส่งให้ดูให้ชมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นรอยเส้นตรงๆนะคะ 2 ชิ้นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ คุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ เป็นเหรียญขันน้ำมนต์นะคะ เหรียญขันน้ำมนต์หลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่8นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นพระผงหลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่9นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะคะ ปี2518นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อเหมือนทองแดงนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ เป็นพระคุณแผนพายคู่นะคะ รายการที่11นะคะ เป็นอาจารย์เป่งนะคะ เป็นรูปรอนะคะ รูปรอของอาจารย์เป่งนะคะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเหมือนพระงั่งนะคะพี่ เท่าที่หนูสแกนดูนะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี 17 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ หลวงพ่อกล้วย วัดโคสิตารามนะคะศิษย์บริษัทโตโยต้าสร้างถวายบูชาคุณนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรร่างนะคะ หลวงปู่ทิมปี 2517 อายุ 95 ปีนะคะ ที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พุทธซ้อนตัวเองนะคะพี่องค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอสองหน้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 18 นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่ รายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญพระ พุทธโสธรนะคะ เมืองฉะเชิงเทราปี 2460 นะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ เหรียญนั่งพานฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2518 หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นพุทธซ้อนเหรียญเสมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะ ปี 2518 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดระหารไร่แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ 191 นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อคูณ 91 นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังแบบนะคะ มีตัวยันอักขระเขียนว่าวัดบ้านไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญหลวงพ่อโกะนะคะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ปี 2534 นะคะ วัดเก้าห้องนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ ที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เป็นเหรียญเสมาปี 2537 นะคะ ที่ระลึกในการรอรูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตามีรอยเหมือนรอยถักนะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวด้านหลังมีตัวรอยอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวรอยยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะ 91 นะคะ ด้านหลังก็มีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลังแบบนะคะ วัดบ้านไร่ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เหรียญหลวงพ่อจง เหรียญเสมานะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นรูปสิงห์นะคะ แล้วก็ตัวยันอักขระวนรอบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปี 2518 นะคะ สุสานไตรรักษ์ลำปางนะคะ องค์นี้นะคะมณฑลทหารบกที่ 7 สร้าง ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังฝังตะปูเหมือนรอยตะปูนะคะ มีรอยฝังมาแบบนี้นะคะ ที่มันเหมือนตะปูเนาะพี่เนาะองค์นี้นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อน้อยนะคะ หลวงพ่อน้อย ที่ระลึกนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานอุปสมบทนะคะศิษย์นะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ มีจุดที่ลูกกระตาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา เป็นทรงหยดน้ำนะคะ เหรียญนี้รายการที่ 38นะคะ ต่อไปรายการที่ 39นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ปี 2525นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่39นะคะ ด้านหลังเขียนรศ200นะคะ ต่อไปรายการที่ 40นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 2518นะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40นะคะ ต่อไปรายการที่ 41นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้เป็น รายการที่ 41นะคะ ด้านหลังเขียนเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ปี 2536 นครราชสีมานะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระเขียนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญ จอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบสองหน้านะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินสองหน้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่านะคะ ปีพศ 2517 อายุครบ 8 รอบหลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหลังก็ตัวยันอักขระคมชัดสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกล้วยนะคะ เนื้อชุบรักปิดทอง ด้านหลังมีพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนปี 2516 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระปิดตาพังประการนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นพระง่างนะคะของอาจารย์เป่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ด้านหลังก็จะมีสลักไว้เลยนะคะว่าอเป่งนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เป็นเหรียญเสมา ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลวงเล็บว่าทิมนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ